อือหืออือหือโอ้โห มันมันยากอะทุกคนกูโอ้โหขนาดกูจะจับแทงเข่าแม่งบอกกู เคนจิยูซุฮาระก็ไม่น่าไหวนะครับผมครับผมแต่วันนี้เรามาแนวมวยไทยมวยสากลก่อนนะครับโอ้โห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 มึงทุกคน ทุกคนผมว่ามันไม่ใช่เรื่องละเนี่ยมันบล็อกไม่อยู่จริงๆนะเว้ยทุกคนคือแม่งอิงเหมือนอนิเมะมังงะจริงๆเว้ยคือใครบล็อกอะไรอ่ะโดนยูจิโร่ต่อยเข้ามาตรงๆโอ้โหผมบอกเลยว่าแม่ง ไม่แขนขาดก็ตายครับมีสองอย่างครับโอ้โห กราบสวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านกันครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Garouden Break Bro Fist of Twist หรือเปล่านะครับผมอ่านชื่อเกมถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็วันนี้ผมจะมาทำ Challenge นะครับผมมาท้าทายอำนาจยูจิโร่ฮันมะนะครับมันจะแข็งแกร่งอย่างที่ในมังงะและอนิเมะอนิเมะที่คนต่างกล่าวกันว่าแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีจริงหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบกันในเกมนี้นะครับผมอันนี้ผมปรับเป็นความยากสุดเลยนะครับเพราะว่าจะได้สมจริงในการต่อสู้กับฮันมะยูจิโร่นะครับ ผมท้าแม่งต่อยที่ศาลพระภูมิด้วยอ่าแพ้ก็ได้นอนที่นั่นแหละ นะครับ นี่นะครับ วันนี้ผมจะเล่นเป็นสายนักมวยก่อนนะครับพวกมวยไทยมวยสากลนะครับอ่าแล้วก็ผมจะให้โอกาสสองครั้งเท่านั้นนะครับผม อ่านี่ครับยูจิโร่ครับ พร้อมจะตายหรือยังอ่ะไอ้โง่นะครับมา หือแม่งนี่ครับยูจิโร่ฮันมะเอาไม่ไม่มีเวลานับถอยหลังแล้วเนี่ยผมก็เล่นเกมนี้ก็พอเป็นอยู่นะไม่ได้เก่งมากแล้วก็อยาก challenge อ่ะทุกคนทุกคนเข้าใจว่าอยาก challenge ไหมเออเราเจอตัวเก่งๆก็อยากจะแบบ อยากเอาชนะบ้างโอ้โห กูขอโทษอือหือกูขอโทษได้ไหมล่ะกูเผ็ดไปแล้วอ่ะมาดิมึงมาดิเอ้าโอ้โหมึงต่อยโอ้โหมึงต่อยรูปปั้นแตกเลยเหรอโอ้โหกูนอนน่ะ ทุกคนดูดิ อ๋อ ไม่ไหวอะทุกคนคือไม่ไหวจริงๆครับ เราจะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับกับนักมวยท่านนี้นะครับมา เอออย่าพูดมากยูจิโร่ขอแก้มือครับขอแก้ครับอ่าเราขอแก้มือนะครับผม อืมแม่งแม่งเปิดกูก่อนเลยครับมาดิครับ อือหืออือหือ โอ้โห มันมันยากอะทุกคนกูโอ้โหขนาดกูจะจับแทงเข่าแม่งบอกกู เคนจิยูซุฮาระก็ไม่น่าไหวนะครับผม อืมอืม อืมอืมมาดิแลกเหรอแลกเหรอโอ้โหแม่ง ทุกคนครับเราจะชนะยังไงดีอะทุกคนดูแม่งดิ อ่าขอโทษครับขอโทษครับผมแพ้ทุกคนเดี๋ยวผมขอไปอนุญาตเปลี่ยนตัวก่อนนะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนตัวก่อนนะครับผมคิดว่านักมวยท่านต่อไปชนะได้แน่นอนครับขออนุญาตนะครับ อ่านี่นะครับเรามาเจอกันที่สนามมวยลุมพินีนะครับบอกอ๋อไม่ใช่นะครับเราเล่นครับเราเล่นนี่เจอกับยูจิโร่ฮันมะต่อหน้าผู้คนมากมายนะครับผมนี่ครับเราเล่นเป็นชักรูอิสนะครับมวยสากลครับโอ้โหท่าทางท่าต่อสู้เหมือนแมนนี่ปาเกียวเลยครับผมมาดิครับมาดิครับ อืมอืม อืมอืมอืมโอ้โหอุ้ยไม่รอบนี้มาว่ะรอบนี้มาว่ะทุกคนรอบนี้มาว่ะรอบนี้มาว่ะโอ้แลกกันอย่างเมามันครับนี่นะครับ นักมวยสากลปะทะชายที่ขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีนะครับผม นี่ครับโอ้โหโอ้โห มาดิมาดิโอ้อะไรอ่ะ อย่านอนอย่านอนลุกลุกก่อนลุกก่อน อะไรวะทุกคนดูดิ ใครที่อยาก challenge ยูจิโร่ฮันมะนะครับก็โหลดเกมนี้มาเล่นกันนะครับผม ยูจิโร่ฮันมะแล้วต้องเล่นในความยากสุดนะครับมันจะได้สมจริงนะครับแม่งดูดิ ผมเล่นอันนี้ผมเล่นสายมวยไทยก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะเล่นสายพวกเทควันโด ก็ยูโดอะไรพวกนี้นะครับอ่าแล้วก็มีสายมวยปล้ำด้วยแล้วก็มีสาย street fight นะคือเป็นนักนักต่อสู้ที่ถนัด ต่อยกันข้างถนนนะมวยแบบมวยข้างถนนอะไรเงี้ยพวกนักเลงครับผมแต่วันนี้เรามาแนวมวยไทยมวยสากลก่อนนะครับโอ้โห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 มึงทุกคน ทุกคนผมว่ามันไม่ใช่เรื่องละผมว่ามันผมว่ามันไม่ใช่เรื่องละทุกคนดูดิ โอ้กูนอนหงายเลยอ่ะขออนุญาตเปลี่ยนตัวก่อนนะครับผมว่าคนต่อไปเนี่ยต้องชนะได้แน่นอนครับไปดูกันเลยครับ เราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับนักมวยคนนี้นะครับผมอันนี้คือนักมวยสายคลาสมวยไทยคนสุดท้ายของเกมนี้แล้วนะครับเพราะว่าคลาสมวยไทยค่อนข้างน้อยนะครับมีสามคนเองมั้งในเกมนี้นะครับ อ่าชื่อบังเกิดนะครับอ่านักมวยไทยนี้ชื่อบังเกิดมาจากประเทศไทยนะครับกูกูต่อยแล้วครับมาดิมาดิมามาดิมาดินี่นี่มาดิมาดิครับอือหืออือหืออือแลกกันอย่างเมามันครับรู้สึกว่านักมวยบังเกิดคนนี้จะเป็นนักมวยคนที่สามารถปราบโอ้โหกูไม่น่าพูดยกยอมึงเลยโอ้โหกูโดนอีกเฮ้ยขอโอกาสได้ไหมครับมาดิอืออืออือบล็อกครับบล็อกครับบล็อก ขนาดบล็อกเรายังบล็อกไม่อยู่ครับโอ้โหไม่ไหวจริงๆครับ ฮันมะยูจิโร่ก็เก็บชัยชนะครั้งนี้ไปได้นะครับแต่อย่าลืมนะครับว่ามียกสองนะครับ มา ผมจะต่อยกับมันสักห้ายกนะครับนักมวยคนนี้นักมวยมันเป็นมันเป็นตัวละครนักมวยตัวสุดท้ายในเกมนี้แล้วครับเพราะว่ามันมีสายคลาสมวยไทยมวยสากลนะครับน้อยครับอ่าไม่เป็นไรครับแต่ว่าสายเทควันโดยูโดอะไรมันเยอะอยู่นะครับก็เดี๋ยวเราจะคลิปหน้าเราค่อยมาเล่นไอ้สายพวกนั้นกันนะครับอ่าต่อยครับ เนี่ยมันบล็อกไม่อยู่จริงๆนะเว้ยทุกคนคือแม่งอิงเหมือนอนิเมะมังงะจริงๆเว้ยคือใครบล็อกอะไรอ่ะโดนยูจิโร่ต่อยเข้ามาตรงๆโอ้โหผมบอกเลยว่าแม่ง ไม่แขนขาดก็ตายครับมีสองอย่างครับโอ้โห ยกสองเขาก็เอาไม่อยู่จริงๆครับยกสองเอาไม่อยู่จริงๆครับแต่นักมวยท่านนี้ก็ไม่ยอมแพ้ครับยกสามเกิดขึ้นแล้วครับยกสามเกิดขึ้นแล้วครับมาครับยูจิโร่ฮันมะก็ไม่ยอมเหมือนกันครับประมาณว่าแบบนี่มึงยังไม่จำอีกแล้วเนี่ยฮะขนาดลูกกูยังไม่ทำแบบนี้เลยนะครับผมมึงก็ลูกมึงอะแข็งแกร่งกว่ากูอีกเชี่ยมานี่มาดิ แลกครับตอนนี้นักมวยไทยของเรามีใจในการสู้ครับแลกครับแลกครับโอ้โห ตัวกูบิดเลยครับโอ้จุกครับจุกโอ้โห ยูจิโร่ขอโอกาสยูจิโร่ขอโอกาส ยูจิโร่ครับขอโอกาสครับ โอ้โหหมัดตรงครับอ๋อ ยกสามก็ยังเอาไม่อยู่หูท่าโพสประจำฮันมะโคตรน่ากลัวครับท่านี้อ่าท่านี้เป็นท่าแบบว่ากางแขนสองข้างแล้วครับยืนแบบนี้คือเป็นท่าแบบว่า พร้อมที่จะสวบแล้วนะครับผมอ่า มึงมาดิยูจิโร่โอ้ยนี่มัน แข็งข้อจริงๆนะ สอนแล้วไม่รู้จักจำนะครับผมไม่เป็นไรผมแปลมั่วนะครับผมมามา ยกสี่นะครับเรามียกที่ห้าเนี่ยเราต้องเอาชนะให้ได้นะครับมึงมาดิมึงมาดิโอ้ มึงมาดิครับมึงมาดิครับอือหือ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 เฮ้ยโอ้มันมันมันอิงมาจากมังงะอนิเมะจริงๆนะโอ้โหแม่งต่อยหัวกูโยกเลยอ่ะอือหือซ้ำกูอีก โอ้หน้ากูเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าหน้ากูแบบ ยกห้าครับยกห้าเป็นยกสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยววันนี้เราจะต้องพักสายมวยกันก่อนนะครับโอ้โหแม่ง ดูดิทุกคนผมว่ามันมันมันเกินไปจริงๆมันเกินไปจริงๆดูดิ
準備運動くらいにはなるかな。
มาดิครับ มวยไทยเหรอมวยไทยมวยไทยเหรอครับ มวยไทยเหรอครับมาดิมาดิ มาดิมามาดิโอ้โห มาดิครับมาดิครับยกห้ายกห้าผมต้องปราบให้ได้ครับเดี๋ยวผมขอโฟกัสก่อนครับบล็อกบล็อกบล็อกแต่เรายิ่งบล็อกอะ damage ก็เข้าอยู่ดีนะครับเฮ้ยอือหือ อือหืออือหือ อือหืออือหือขอละครับฮันมะกูขอโอกาสได้ไหมครับโอ้โหแม่ง ผู้ชนะก็คือฮันมะยูจิโร่นะครับผมโอ้โหปราบนักมวยไทยไม่มีนักมวยคนไหนสามารถปราบเขาได้เลยนะครับผมก็วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับผมขอไปฝึกวิชาเพิ่มนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูกันนะครับผมต้องขอขอบคุณที่ทุกคนยังติดตามผมกันอยู่นะครับผมและผมก็รักคนดูทุกๆคนทุกๆท่านนะครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ